เขาจะไปกินข้าวกันนะงั้นอยู่ตรงนี้นะโอเคไหม บ๊ายบายนะ
ถ้าทำ อาหารที่บ้านเองล่ะ
มาม่าจะไปกินข้างนอกอะสิ วินหาอาหารที่บ้านเองนะ บ๊ายบาย
เราจะกลับมาตอนไหนอ่ะ
กลับมาตอนเย็น จะไปกินชาบูกัน อร่อยอร่อยอยู่ที่ร้าน
มาตอนเย็น
เดี๋ยวตอนเย็นกลับมาหานะ
ตอนมาแต่ตอนเย็นก็ต้องกินข้าวอีกดิ
เดี๋ยวซื้ออาหารมาฝากตอนนี้เล่นอยู่นี่ไปก่อนนะลงได้ไหมจินหุยกลัวตกอ่ะ
ลูกกินน้ำดีกว่า
มาไหมเนี่ยไม่ไปเหรอสรุปไม่ไปจริงๆเหรอ
ไป
วินน้องจินจะไปกับหมานะ จินรีบลงมา
หมาปวดขี้
จินรีบลงมา
ปวดฉี่
ไปเข้าห้องน้ำก่อนไปเร็ว
ลูกเก็บไว้ปวดฉี่ วิ่งไปนะ